สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ต้องยอมรับว่ากระแสของน้อง Sunisa Lee ทำให้ชาวม้งเป็นที่รู้จัก และสร้างชื่อเสียงให้กับม้งทั่วโลก เนื่องจากน้องได้สร้างประวัติศาสตร์เป็นชาวม้งคนแรกที่คว้าเหรียญทอง กีฬาโอลิมปิกเกม 2020 ที่ประเทศญี่ปุ่น วันนี้เรามาเปิดประวัติศาสตร์ชาวม้ง โดยเฉพาะชาวม้งในมินนิโซตานะครับ ชาวม้งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีความหลากหลาย มีพื้นฐานรากเหง้ามาจากจีนโบราณ เริ่มเดินทางมายังรัฐมินนิโซตาในปี 2518 ในฐานะผู้ลี้ภัยจากสงครามทำลายล้างที่ทำลายบ้านเกิดของพวกเขาในประเทศลาว ปัจจุบันมีชาวม้งมากกว่า 66,000 คนในมินนิโซตาและเมืองเซนต์พอลเป็นที่ตั้งของชาวม้งที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา 4,000 ปีถึง 3,000 ปีก่อนคริสตกาลมีการเล่าสืบต่อกันมา และมีหลักฐานเอกสารสำคัญและการค้นพบทางโบราณคดี ชี้ให้เห็นว่าชาวม้งมีต้นกำเนิดมาจากแม่น้ำเหลืองและแม่น้ำแยงซีในประเทศจีน ชาวม้งเป็นที่รู้จักในฐานะเป็นเกษตรกรที่มีความขยันขันแข็ง ได้รับการยกย่องว่าเป็นคนกลุ่มแรกๆที่สามารถปลูกข้าว และเผยแพร่การปลูกข้าวไปทั่วเอเชีย เป็นเวลาหลายพันปีต่อจากนี้ ม้งดิ้นรนต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งเอกราช ในขณะที่จักรพรรดิของประเทศจีนมีการปราบปรามการลุกฮือของอาณาจักรเล็กๆและชนกลุ่มน้อย เพื่อจะรวมจีนให้เป็นแผ่นดินใหญ่ ไม่ให้มีความแตกแยก ราวปีพ.ศ. 2333 ถึงพ.ศ. 2403 ชาวม้งอาศัยอยู่อย่างอิสระในพื้นที่ห่างไกลของจีน เป็นเวลาหลายศตวรรษ โดยยังคงรักษาวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะไว้ได้ แม้ว่าจะมีความขัดแย้งกับจักรพรรดิของจีนอย่างต่อเนื่อง การลุกฮือครั้งใหญ่เช่นกบฏแม้ว คศ. 1795 ถึง 1806 และกบฏไทปิง คศ. 1850 ถึง 1864 เกิดขึ้นเมื่อผู้ปกครองจีนใช้กำลังทหารเพื่อปราบปรามชาวม้งและชนกลุ่มน้อยอื่นๆ ความขัดแย้งเหล่านี้ส่งผลให้ม้งต้องอพยพเข้าสู่พื้นที่ภูเขาทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งปัจจุบันเป็นที่รู้จักในนามของประเทศลาว เมียนมา ไทย และเวียดนาม ราวปี 2436 ถึง 2483 ราชอาณาจักรลาวได้กลายเป็นเมืองขึ้นของประเทศฝรั่งเศส ชาวม้ง ที่อยู่ประเทศลาวราว 30,000 คนถูกเก็บภาษี และกดขี่อย่างหนักโดยทางการของฝรั่งเศสและลาว จังหวัดเชียงขวางเป็นภูมิภาคที่มีอิทธิพลมากที่สุดของชาวม้งในประเทศลาวและจังหวัดอื่นๆ ที่มีชาวม้งอาศัยอยู่บ้างเป็นบางกลุ่มได้แก่หลวงพระบาง พงสาลีสามเหนือและชัยบุรี ในช่วงต้นทศวรรษที่ 1900 ทางการฝรั่งเศสและลาว ได้ปล่อยให้ผู้นำม้งโดยเฉพาะกลุ่มของเม่อหลีหยาง จัดการกับปัญหาม้งโดยตรง เรื่องราวการถูกข่มเหงรังแกของชาวม้ง ทำให้ชาวม้งต้องอพยพเข้าสู่ประเทศไทยเพื่อส่งต่อไปยังประเทศที่ 3 และสหรัฐอเมริกาคือประเทศที่ผู้อพยพต้องการจะไปลี้ภัย และเมืองมินนิโซตาก็กลายเป็นเมืองหนึ่งที่มีชาวม้งอพยพจำนวนมากอาศัยอยู่ เป็นเวลาหลายทศวรรษที่ม้งได้สร้างเรื่องราวและผลงานเป็นที่ประจักษ์ของพวกเขาในรัฐมินนิโซตา ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา MNHS ได้ร่วมมือกับชุมชนเพื่อบันทึกเรื่องราวที่น่าทึ่งเหล่านี้ โดยรวบรวมประวัติรูปภาพและสิ่งประดิษฐ์ โดยการจัดพิมพ์หนังสือและบทความเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของชาวม้งในมินนิโซตา ห้วงเวลาแห่งการบันทึกเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ และ กลุ่มสตรีของชาวม้งในมินนิโซตาสะท้อนถึงคุณูปการของชาวสตรีชาวม้ง ที่มีต่อครอบครัวและชุมชนสามารถสะท้อนวิวัฒนาการของชุมชนและรวมถึงชีวิตของสตรีในม้ง อย่างครอบคลุมทุกด้าน ในปีพ.ศ. 2518 ค่ายผู้ลี้ภัยที่จัดขึ้นในประเทศไทย และม้งมีการตั้งถิ่นฐานใหม่ไปยังประเทศตะวันตก ในปีพ.ศ. 2522 มีการจัดตั้งองค์กรสตรีชาวม้งที่มินนิโซตาชื่อว่าสมาคมสตรีม้งและลาว ตัวย่อคือ WAHL ก่อตั้งขึ้นท่ามกลางการประท้วงของผู้นำที่เป็นผู้ชาย ในปี 2523 ได้มีการจัดตั้งองค์กรสตรีชาวม้งกลุ่มที่ 2 ขึ้นเพื่อส่งเสริมความก้าวหน้าของสตรีชาวม้งในรัฐมินนิโซตา ซึ่งมุ่งเน้นการให้บริการสตรีใน มินนิอาโพลิสและกลุ่มสมาคมสตรีที่มีความเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ และกลายเป็นแหล่งรวบรวมประวัติศาสตร์ของชาวม้งในปัจจุบัน และน้อง Sunisa Lee ก็เป็นสตรีชาวม้ง ที่สร้างชื่อเสียงและเกียรติประวัติให้ม้งเป็นที่รู้จักทั่วโลก ในฐานะเป็นม้งคนแรกที่ได้เหรียญทองจากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกม 2020 ที่ประเทศญี่ปุ่น และความยิ่งใหญ่ของชาวม้งจะยังคงไม่หยุดแค่นี้ และจะสร้างชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นในอนาคตหากชาวม้งทั่วโลกมีความสามัคคีและไม่ลืมถิ่นกำเนิดของตนเอง ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หากข้อมูลมีความผิดพลาดประการใด ท่านผู้ฟังสามารถแลกเปลี่ยนความเห็นได้ใต้คลิปนี้ สวัสดีครับ